สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 10 กันแล้วนะคะ กับการนะคะเรียนรู้และออกมาแบ่งปันนะคะ 21 วันนี้สร้างความโชคดีให้เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์กันนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ คิดดีคิดบวกกันไหมคะ บวกหรือลบมากกว่ากันนะคะ วันนี้ถ้าเราอยากจะสร้างความโชคดีนะคะ เราจะต้องสร้างจากการที่เราจะต้องรู้จักอารมณ์ดีให้เป็นมีความสุขอยู่ในโลกของเราเฝ้าแต่โฟกัสและก็จดจ่อแต่เป้าหมายของเรานะคะ เราจะสร้างความโชคดีได้นะคะ เราต้องอย่าไปมัวแต่ไม่นั่งเฝ้าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างเราอย่าไปฟังเรื่องพลังงานลบๆอย่าไปฟังเรื่องแย่ๆให้มันมากนะคะ มันจะทำให้เราเกิดความเครียดความกังวลเราอย่าไปหงุดหงิดหัวเสียกับเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ ซึ่งมันจะทำให้เราชีวิตเราเปลี่ยนยากหากสิ่งหนึ่งที่เราจะเปลี่ยนชีวิตได้ง่ายๆ ก็คือเราจะต้องรู้จักที่จะสร้างความโชคดีให้เกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ หากใครเคยเรียนรู้หรือเคยอ่านหนังสือเรื่องของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ เพราะถ้าเราเรียนรู้เราต้องลุกขึ้นมารับผิดชอบตัวเราเองนะคะ รับผิดชอบตัวเราเองโดยการที่เราจะต้องสร้างความโชคดีให้กับตัวเรา เราจะสร้างความโชคดีไม่ได้เลยนะคะ หากเราไม่ลุกขึ้นมาทำนะคะ ไม่ลุกขึ้นมาทำให้ตัวเองนั้น มีความสุขกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ เราจะต้องรู้จักที่จะมีความสุขสนุกสนานเบิกบานเราก็ต้องออกมาแบ่งปันสิ่งต่างๆให้แก่ผู้คนโดยสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะยิ้มเยอะๆหัวเราะเยอะๆเบิกบานแจ่มใสให้เยอะๆนะคะ เราทำอะไร ผิดถูกเราก็ยิ้มไว้ก่อนนะคะ เราจะต้องเฝ้าสังเกตตัวเราว่าวันหนึ่งเรายิ้มได้เยอะไหมเรายิ้มไปสักกี่ครั้งแล้วเราอยากสร้างความโชคดีให้เกิดขึ้นกับตัวเรา เราจะต้องโปรยเมล็ดพันธุ์แห่งความโชคดีนะคะ ให้มันตลอดเวลาให้มันได้ตลอดชีวิตมันก็คือผลดีกับตัวเราเองนะคะ ถ้าเมื่อเราก็ตามที่เราอยากจะ สร้างความโชคดีให้เรานะคะ เราก็ต้องรู้จักที่จะออกมาแบ่งปันให้ผู้คนนะคะ ออกมา หน้ากล้องออกมาฝึกฝนเรียนรู้ในการที่เราจะออกมาหน้ากล้องในเมื่อถ้าเหตุการณ์สถานการณ์เป็นแบบนี้ เราก็สามารถที่จะออกมาแบ่งปันสิ่งดีโดยการผ่านหน้ากล้องได้หรือออกมาไลฟ์ต่างๆได้นะคะ กับออกมาหน้ากล้องเป็นการฝึกฝนเรียนรู้และก็พัฒนาตัวเราเองนะคะ เราทำไม่เป็นนะคะเราไม่ต้องรอให้ตัวเรา perfect เราก็ทำทั้งที่เรามันยังไม่พร้อมนะคะ หากเราอยากเก่งเราก็สามารถที่จะไปแกะรอยคนสำเร็จได้นะคะ ไปแกะรอยเขาว่าเขาทำอย่างไรนะคะ ไปดูเทคนิคการทำการขายเขาต่างๆ ว่าเขาทำอย่างไร แล้วเราก็เก็บข้อมูลของคนที่เขาสำเร็จแล้วมาปรับปรุงให้มันเป็นตัวเรานะคะ ในการที่เราจะออกมาแบ่งปันให้กับผู้คนในการสร้างที่เราจะสร้างความโชคดีแล้วก็มันจะเป็นการเปิดรับการไหลของเงินของเราอีกช่องทางนะคะทำทั้งที่มันยังไม่พร้อมนะคะ อย่าไปรอต้อง perfect แล้วเราถึงค่อยทำนะคะ สิ่งที่สำคัญในการที่เราจะสร้างความโชคดีนั้น เราจะต้องมีคำคำนี้ไว้เลยนะคะ คือเราจะต้องรู้จักที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเราเอง ฝึกฝนตัวเองทำให้มันซ้ำๆบ่อยๆให้มันเกิดขึ้นกับตัวเรา หากเมื่อเราอยากจะเปลี่ยนชีวิตเราต้องตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจที่จะทำนะคะ ใจเราก็ต้องมาด้วยนะคะ ใจเราจะต้องมุ่งมั่นทุ่มเท โดยที่เราจะไม่เปลี่ยนโฟกัสของเราว่าโฟกัสของเรานั้นในสิ่งที่เราปรารถนาเป็นแบบไหนเราต้องมุ่งมั่นเรียนรู้พัฒนาฝึกฝนตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะ วันนี้นะคะ สิ่งที่จะได้เรียนรู้นำพาตัวเองเข้าสู่สนามแม่เหล็กในการเรียนรู้กับครูสิตาซีก็ออกมาแบ่งปันนะคะ ให้กับทุกๆคนแต่ว่ามันเป็นในรูปของวิดีโอนะคะ แล้วเดี๋ยววันหยุดแล้วจีจะออกมาทำเป็นไลฟ์สดนะคะ วันนี้จีก็ขอทำเป็นรูปแบบของวิดีโอก่อนนะคะ แล้วใครเข้ามาฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนนะคะ วันนี้จีก็ขอขอบคุณนะคะ ไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ